ฝากกดไลค์และคอมเมนต์ติชมพวกเรามาได้นะครับ เราจะได้มีกำลังใจทำคลิปออกมาเยอะๆ และหากคำไหนที่เราแปลผิดสามารถแจ้งมาได้ครับ เราจะได้นำไปปรับปรุงในตอนต่อๆไป
มีความสามารถอันทรงพลัง นอกจากนี้ยังจำเป็นสำหรับการสร้างชุดเกราะต่อสู้ระดับสี่อักษรมีเพียงชุดเกราะต่อสู้ระดับสี่อักษร ที่ทำจากโลหะระดับเทพเท่านั้นที่สามารถพัฒนาต่อไปได้หลังจากนั้นได้รับการหล่อหลอมอย่างต่อเนื่องโดยผู้เชี่ยวชาญระดับเทพ ต้องมีชุดเกราะต่อสู้อย่างน้อยสี่อักษรเฉพาะโลหะระดับเทพที่หลอมด้วยโลหะหายากเท่านั้นที่สามารถพัฒนาเป็นชุดเกราะต่อสู้ระดับห้าอักษรได้ การหลอมโลหะหายากหกชนิดขึ้นไปเท่านั้นที่สามารถพัฒนาเป็นชุดเกราะต่อสู้ระดับหกอักษรได้ในความเป็นจริงในประวัติศาสตร์ของมนุษย์มีชุดเกราะต่อสู้ระดับหกอักษรเพียงเจ็ดชุดเท่านั้นนั่นคือทั้งหมดแล้ว ดวงตาของหลานซวนอยู่สว่างขึ้นและเขาก็อดไม่ได้ที่จะรู้สึกตื่นเต้นเล็กน้อยแม้ว่าเขาจะไปถึงระดับจิตวิญญาณแล้วเขาไม่เคยเรียนรู้อะไรเกี่ยวกับชุดเกราะต่อสู้ระดับห้าอักษรและชุดเกราะต่อสู้ระดับหกอักษรเลยจริงๆเขาเพิ่งรู้ว่าก่อนวิวัฒนาการของดาวเคราะห์บ้านเกิดชุดเกราะต่อสู้ระดับสูงสุดของมนุษย์คือชุดเกราะต่อสู้ระดับสี่อักษรหลังจากนั้นถึงจะมีชุดเกราะต่อสู้ระดับห้าอักษรและชุดเกราะต่อสู้ระดับหกตัวอักษร ไม่น่าแปลกใจเลยที่ลุงเลอจะต้องเรียนรู้ถึงวิธีการหลอมเพิ่มเติมด้วยและให้แน่ใจว่าเขาจะสามารถทำการหลอมได้สำเร็จก่อนที่จะทำการหลอมวิญญาณต่อไปปรากฏว่าผลของการหลอมนั้นยอดเยี่ยมมาก เหมิงเฟยชี้ไปที่ความพระพิโรธของพระเจ้าที่อยู่ตรงหน้าเขาแล้วกล่าวว่าพลังงานสมัยใหม่มีความก้าวหน้าอย่างรวดเร็ว เพราะสำนักถังของเราได้คิดค้นแกนกลางการไหลเวียนไปข้างหน้าเพียงแกนเดียว มันสามารถบรรจุพลังงานมหาศาลในขนาดที่เล็กลง ด้วยแหล่งพลังงานของเรือรบเราสามารถบินไปบนท้องฟ้าที่เต็มไปด้วยดวงดาวได้ความพิโรธของพระเจ้าที่อยู่ตรงหน้าเจ้าเป็นแก่นแท้ของแกนกลางเพียงแกนเดียวอย่างไรก็ตามสิ่งที่พิเศษเกี่ยวกับมันคือมันถูกสร้างจากโลหะระดับเทพทั้งชิ้นแกนพลังงานของการไหลเวียนของไปข้างหน้าเป็นแกนกลางระดับพระเจ้า เจ้าควรรู้ว่าเรือรบระบบนิเวศ มีข้อจำกัดมากสำหรับการใช้พลังงานอย่างน้อยต้องใช้โลหะหายากในระดับการหลอมทางจิตวิญญาณ จึงสามารถกลายเป็นแหล่งพลังงานของมันได้ เพื่อที่จะเปลี่ยนเป็นแกนเดี่ยวแกนพลังงานแหล่งกำเนิดการไหลเวียนไปข้างหน้า การใช้โลหะหลอมจิตวิญญาณจะดีกว่าโดยธรรมชาติโลหะระดับพระเจ้าไม่สามารถแปลงเป็นแกนแหล่งกำเนิดการไหลเวียนไปข้างหน้าผ่านเครื่องปฏิกรณ์ได้ ดังนั้นเราจึงใช้เป็นพลังงานโดยตรงอย่างน้อยก็ไม่มีเทคโนโลยีนี้ในสหพันธ์ มีเพียงสำนักถังของเราเท่านั้นที่สามารถผลิตมันได้โดยใช้วิธีการพิเศษบางอย่างและในกระบวนการสร้างแกนกลางระดับเทพเราค้นพบว่าเมื่อโลหะระดับเทพถูกกลั่นให้เป็นแกนกลางต้นกำเนิดพลังงานภายในนั้นจะมีพลังงานมหาศาลอย่างแน่นอนและมันใหญ่เกินไป แต่เนื่องจากมันใหญ่เกินไปจึงไม่สามารถผลิตได้ต่อเนื่องและยังไม่เสถียรพอเมื่อมันแตกจะเกิดการระเบิดครั้งใหญ่ทันทีมันจะไม่สามารถใช้เป็นพลังงานได้เลย ถ้าจะอธิบายให้กระจ่างว่าเหตุผลก็คือเราใช้เวลามากกว่า หนึ่งพันสามร้อย ปีในช่วงเวลานี้นักวิจัยทางวิทยาศาสตร์หลายร้อยคนเสียชีวิตจากการระเบิดของโลหะระดับเทพ พวกเขาเป็นพรสวรรค์ที่ดีที่สุดของสำนักถังของเราแต่พวกเขายังเป็นพรสวรรค์ที่โดดเด่นที่สุดของเราด้วยแต่พวกเขาก็ยังเป็นนักวิทยาศาสตร์ที่บ้าคลั่งที่สามารถพัฒนาอาวุธต้องห้ามได้ในที่สุด เราพบว่าสาเหตุหลักที่ทำให้โลหะระดับเทพไม่สามารถใช้เป็นพลังงานได้ก็เนื่องมาจากการระเหิดของพวกมันถ้าโลหะระดับเทพถูกหลอมในที่สุดเจ้าจะได้สัมผัสกับภัยพิบัติของสายฟ้า เจ้ายังไม่ถึงระดับนั้นจึงอาจจะยังไม่รู้ว่าแม้ว่าจะสามารถไปถึงระดับช่างตีเหล็กระดับเทพได้ก็ตามโดยปกติแล้วไม่สามารถหลอมโลหะระดับเทพได้เป็นเวลาหลายปีเพราะทุกครั้งที่พวกเขาหลอมมัน พวกเขาจะประสบกับภัยพิบัติสายฟ้าพวกเขาจะได้รับบาดเจ็บที่ไม่อาจรักษาได้ด้วยความแข็งแกร่งทางกายภาพของผู้อาวุโสถังวูหลินเท่านั้นที่เขาจะสามารถหลอมโลหะระดับเทพต่อไปได้อย่างแท้จริง มีเพียงเขาเท่านั้นที่สามารถเป็นผู้แข็งแกร่งระดับเทพในขณะที่ยังเป็นช่างตีเหล็กระดับเทพทั้งเราและสหพันธ์ได้ทำการทดลองต่างๆเช่นให้ผู้เชี่ยวชาญระดับเทพเรียนรู้การตีเหล็กหรือฝึกอัจฉริยะในห้องตีเหล็กให้กลายเป็นผู้เชี่ยวชาญระดับเทพ พวกเขาประสบความสำเร็จผู้เชี่ยวชาญระดับพระเจ้าเรียนรู้การตีเหล็กแม้แต่การตีขึ้นรูปพันกลั่นที่พบมากที่สุดก็ไม่สามารถทำได้และไม่มีช่างตีเหล็กอัจฉริยะคนใดที่สามารถกลายเป็นผู้เชี่ยวชาญระดับเทพได้ เมื่อพวกเขาไปถึงการตีขึ้นรูประดับเทพเพราะพวกเขาได้ผ่านความยากลำบากจากภัยพิบัติสายฟ้าเพื่อไปถึงการหลอมระดับเทพทุกคนจะได้รับบาดเจ็บไม่ใช่แค่ร่างกาย แต่ยังรวมถึงจิตสำนึกทางจิตวิญญาณอีกด้วยและในขั้นตอนการฝึกวิญญาจารย์หากฝึกฝนประสบการณ์มากขึ้นจนในที่สุดได้กลายเป็นผู้เชี่ยวชาญระดับเทพเจ้าจะไม่สามารถฝึกฝนตัวเองเป็นช่างตีเหล็กระดับเทพได้ พูดง่ายๆก็คือถ้าวิญญาจารย์ต้องการเป็นช่างตีเหล็กระดับเทพเงื่อนไขเบื้องต้นคือเขาไม่สามารถกลายเป็นผู้แข็งแกร่งระดับเทพได้นี่เป็นเพราะว่า ผู้แข็งแกร่งระดับเทพไม่สามารถทำให้เกิดภัยพิบัติจากสายฟ้าได้หรืออีกในหนึ่งภัยพิบัติสายฟ้าที่เกิดจากผู้แข็งแกร่งระดับเทพจะกำหนดเป้าหมายไปที่ตัวเขาเองไม่ใช่ที่โลหะ หลานซวนอยู่ค่อนข้างเข้าใจว่าช่างตีเหล็กระดับเทพจำเป็นต้องฝึกฝนให้ได้ก่อนที่จะกลายเป็นเทพเพราะหลังจากที่กลายเป็นเทพแล้วช่างตีเหล็กระดับเทพจะไม่สามารถพัฒนาได้หลังจากถูกภัยพิบัติสายฟ้าอีก กลับมาที่คำถามนี้ต้องกลับไปถามท่านลุงเล่อแล้วว่าทำไมท่านถึงเป็นเช่นนี้ได้ เหมิงเฟยกล่าวต่อดังนั้นหลังจากการพัฒนาโลหะระดับเทพ มันสามารถใช้สร้างชุดเกราะต่อสู้หรือหุ่นยนต์ชั้นยอดได้เท่านั้น แต่มันไม่สามารถกลายเป็นแหล่งพลังงานได้ แหล่งพลังงานระดับสูงสุดในสหพันธ์มีตัวเดียวทำจากโลหะหลอมวิญญาณแกนกลางพลังงานหมุนเวียนไปข้างหน้า แกนกลางระดับเทพที่สร้างขึ้นโดยสำนักถังของเราได้กลายเป็นความลับสุดยอดอีกด้วยนักวิทยาศาสตร์อาวุโสของเรากำลังศึกษาอยู่ว่าการใช้งานดังกล่าวคืออะไรแกนกลางต้นกำเนิดหรือพลังงานที่อยู่ภายในนั้นแม้แต่โลหะหลอมวิญญาณนับพันเท่ามันจะเสียเปล่าหากไม่ใช้มันแบบนี้ หลังจากรับภัยพิบัติสายฟ้ามาด้วยความยากลำบากโลหะก็เปลี่ยนไปในเชิงคุณภาพเช่นเดียวกับพวกเราวิญญาจารย์จะกลายเป็นเทพหลังจากการเปลี่ยนแปลงเชิงคุณภาพ ตัวโลหะเองก็ถูกเปลี่ยนเป็นรูปลักษณ์แห่งชีวิตและพลังงานแกนกลางต้นกำเนิดเทียบเท่ากับการหลอมสิ่งเหล่านี้ทั้งหมดให้เป็นหนึ่งเดียวอาจกล่าวได้ว่าแกนกลางสามารถก่อตัวขึ้นโดยแลกกับการลิดรอนชีวิตของโลหะระดับเทพ สิ่งที่บรรจุอยู่ภายในกลับกลายเป็นความรุนแรงกล่าวอีกในหนึ่งแกนกลางต้นกำเนิดระดับเทพก็มีอารมณ์ของมันเอง ดังนั้นจึงควบคุมไม่ได้โดยสิ้นเชิงและไม่สามารถใช้เป็นพลังงานได้หลังจากการพัฒนาและการวิจัยอย่างต่อเนื่องเราจึงได้ค้นพบว่าแม้ว่าแกนต้นกำเนิดระดับเทพจะไม่สามารถใช้เป็นแหล่งพลังงานได้ แต่สามารถใช้เป็นอาวุธได้อย่างไรก็ตามมันยากมากที่จะหลอมโลหะระดับเทพและมีชีวิตอยู่ได้ยืนยาวมันเป็นคำสาปจริงๆที่จะใช้มันสร้างอาวุธ ดังนั้นหลังจากเสร็จสิ้นการวิจัยในปีนั้นบรรพบุรุษของสำนักถังของเราได้พูดคุยและตัดสินใจที่จะปิดผนึกเทคโนโลยีนี้และไม่สร้างความพิโรธของพระเจ้าอีกต่อไป ทำให้อาวุธความพิโรธของพระเจ้าทั้งสามสิบหกอันที่เจ้าเห็นอยู่นี้จึงไม่มีผลิตเพิ่มอีกแล้วนี่คือการตกผลึกของเทคโนโลยีของเราเมื่อหลายพันปีก่อน ตอนที่เก้าร้อยห้าสิบห้าออกไปเดี๋ยวนี้ หลานซวนหยูกล่าวด้วยความประหลาดใจกล่าวอีกในหนึ่งความพิโรธของพระเจ้าสามสิบหกชิ้นนี้ผลิตมาเป็นเวลา เจ็ดพันหกร้อย ปีแล้วงั้นเหรอ ใช่และตราบใดที่มันไม่ถูกกระตุ้นมันก็จะยังคงมีเสถียรภาพวิธีการในการใช้มันก็แปลกมากเช่นกันนักวิทยาศาสตร์ของเราก็ประสบความสำเร็จหลังจากการทดลองนับไม่ถ้วน แกนกลางต้นกำเนิดระดับเทพเหล่านี้มีอารมณ์ของมันเองพวกมันมีความโกรธและอารมณ์อื่นๆหลังจากกลายเป็นแกนกลางอารมณ์เหล่านี้จะเปลี่ยนไปอารมณ์อิสระที่กลายเป็นความพิโรธของพระเจ้า เราจะปล่อยให้พลังงานระบายออกไปไม่ได้เพราะจะทำให้ความพิโรธของพระเจ้าระเบิดแต่เราพบวิธีระบายอารมณ์ตราบเท่าที่พลังจิตของผู้ใช้สามารถเข้าถึงระดับจิตวิญญาณหรือสูงกว่านั้นได้ และใช้นำทางโลหะระดับเทพสามารถนำทางอารมณ์ในความพิโรธของพระเจ้าได้จากนั้นอารมณ์แห่งความพิโรธของพระเจ้าจะถูกระบายออกมา โลหะระดับเทพที่ใช้นำทางจะต้องมีการสื่อสารอย่างดีกับความพิโรธของพระเจ้าอารมณ์ที่ปล่อยออกมาจากความโกรธมันจะเชื่อมต่อกับโลหะระดับเทพอีกชิ้นหนึ่งเพื่อควบคุมและบังคับให้มันเชื่อฟังด้วยวิธีนี้ความพิโรธของพระเจ้าจะทำตามคำสั่งโดยสมบูรณ์มันสามารถระเบิดได้ทุกเมื่อ หลานซวนยู่ตะลึงเมื่อได้ยินสิ่งนี้มันซับซ้อนขนาดนั้นเลยเหรอ ใช่ดูเหมือนจะไม่ซับซ้อน จริงๆแล้วเจ้าแค่ต้องใช้โลหะระดับเทพที่เราจัดเตรียมไว้เพื่อไปติดกับมัน แล้วใช้พลังจิตของเจ้าเพื่อสั่งการโลหะระดับเทพจะใช้เวลาสามสิบวินาทีในการเกาะติดกันโลหะระดับเทพที่เราจัดเตรียมไว้ให้สามารถทำให้มันระเบิดได้ หลานซวนอยู่รู้สึกได้ถึงความรู้สึกที่เปิดหูเปิดตาในเวลานี้โลหะระดับเทพเห็นได้ชัดว่ามันเป็นเหมือนซุปเปอร์บอมแต่วิธีที่มันระเบิดนั้นแปลกมาก ความพิโรธของพระเจ้าคือพลังระเบิดที่บริสุทธิ์ที่สุดพลังครอบคลุมเส้นผ่านศูนย์กลาง หนึ่งหมื่น เมตรหากความรุนแรงของการระเบิดสูงมันจะสร้างคลื่นกระแทกที่น่าสะพรึงกลัว โดยพื้นฐานแล้วภายในช่วงนี้จะเทียบเท่ากับระดับหนึ่งร้อยถึงระดับหนึ่งร้อยสิบพลังโจมตีเต็มแรงจากมหาอำนาจระดับเทพโปรดทราบว่าภายในระยะทำลายล้างนี้ไม่ว่าจะอยู่จุดไหนก็ไม่สามารถทนต่อการโจมตีเช่นนี้ได้ แม้แต่เกราะป้องกันของเรือรบก็ไม่สามารถปิดกั้นได้ และมันจะถูกฉีกออกเป็นชิ้นๆพลังของการสังหารนั้นมีพลังมากกว่ากระสุนปืนใหญ่นำทางวิญญาณสังหารพระเจ้าประมาณร้อยเท่า หลานซวนอยู่หายใจเข้านั่นจะไม่ทรงพลังไปกว่าขีปนาวุธต่อต้านสสารงั้นหรือ ไม่อยู่แล้วพลังระเบิดพอๆกันแต่ขีปนาวุธต่อต้านสสารไม่สามารถทำลายเกราะป้องกันของเรือรบได้ยิ่งไปกว่านั้นขนาดของขีปนาวุธต่อต้านสสารนั้นใหญ่กว่ามากสิ่งสำคัญที่สุดคือความพิโรธของพระเจ้ามีลักษณะเฉพาะเรียกว่าสติปัญญาของพระเจ้า เมื่อความพิโรธของพระเจ้าระเบิดจุดศูนย์กลางอยู่ที่จุดระเบิดภายในเส้นผ่านศูนย์กลางสามเมตรจะสร้างระยะที่ปลอดภัยอย่างแน่นอนสำหรับผู้ใช้งาน กล่าวคือเมื่อความพิโรธของพระเจ้าระเบิดออกไปด้านนอกพลังจะขยายออกไปด้านนอกเท่านั้นและมันจะปลอดภัยที่จุดศูนย์กลางของการระเบิดดังนั้นเมื่อเจอศัตรูทรงพลังที่ไม่สามารถต้านทานได้ ให้ระเบิดมันแม้เจ้าจะระเบิดมันในขณะที่ถือมันไว้ในมือก็จะไม่มีอันตรายใดๆเกิดขึ้นกับเจ้าได้ สิ่งที่จะเป็นอันตรายก็คือพื้นที่ของตลอดแนวเส้นผ่านศูนย์กลาง หนึ่งหมื่น เมตรมีเพียงระยะเส้นผ่านศูนย์กลางสามเมตรของแกนกลางการระเบิดเท่านั้นที่ปลอดภัย หลานซวนหยูตกตะลึงอย่างสิ้นเชิงนี่คือการตกผลึกของภูมิปัญญาของนักวิทยาศาสตร์ของสำนักถังอย่างแท้จริงสิ่งนี้สามารถปกป้องเจ้าของได้จริงหรือ ความพิโรธของพระเจ้าเป็นอาวุธต้องห้ามที่มีสติมันสามารถปกป้องพื้นที่ส่วนกลางได้เพราะต้องการให้แน่ใจว่าผู้ใช้งานจะมีชีวิตและช่วยให้มันเกิดใหม่ได้ นี่ไม่ใช่วิธีการทางเทคโนโลยีใดๆที่สามารถทำได้ ดังนั้นหลังจากใช้ความพิโรธของพระเจ้าแล้วต้องนำโลหะระดับเทพมาคืนให้เร็วที่สุดเมื่อกลับมาถึงเราจะจัดการกับปัญหาการปรับรูปร่างของโลหะกับอารมณ์ของความพิโรธของพระเจ้า แน่นอนว่าวิธีที่ปลอดภัยที่สุดคือเจ้าต้องระเบิดมันตามเวลาที่กำหนดและในระหว่างกระบวนการกำหนดเวลาเจ้าจะหลบหนีไปไกลเกินกว่า หนึ่งหมื่น เมตรก็ได้ ท้ายที่สุดไม่มีใครใช้สิ่งนี้มานับพันปีแล้วหากเจ้าไม่อยู่ในระยะสามเมตรของพระเจ้าเจ้าจะตายโดยไม่ต้องฝังอย่างแน่นอน หลานซวนอยู่พยักหน้าซ้ำๆและทั้งเหมิงเฟยและถังเหมาสังเกตเห็นว่าเด็กคนนี้กำลังน้ำลายไหลในขณะที่เขามองไปที่ความพิโรธของพระเจ้าสามสิบหกอันนั้น พระเจ้าที่อยู่ตรงหน้าเขาดวงตากลมโตที่สวยงามของเขาดูเหมือนจะเปล่งประกายออกมาข้างนอกในตอนนี้ด้วยสีหน้าลุ่มหลงที่ปรากฏอยู่บนใบหน้าของเขา อ่ะแฮมันถูกต้องแล้วหรือที่เราจะมอบสิ่งนี้ให้เขาดูเหมือนผู้นำจะไม่รู้ว่าเด็กคนนี้กล้าหาญแค่ไหนถังเหมาพูดกับเหมิงเฟย เหมิงเฟยไอข้าเข้าใจความหมายของผู้นำ เหตุผลหนึ่งที่ปล่อยให้เด็กคนนี้ถือครองอาวุธต้องห้ามคือเพื่อปกป้องความปลอดภัยของเขา อีกอย่างคือเพื่อให้กองทัพและสหพันธ์รู้ว่าเขามาจากสำนักถังของเราและเขาได้รับการสนับสนุนอย่างเต็มที่จากสำนักถัง ใครก็ตามที่ต้องการทำร้ายเขาจะต้องพิจารณาถึงพลังทั้งหมดของสำนักถังและโรงเรียนสื่อไหลเคอร์ด้วยเพียงใช้มันตราบเท่าที่เขามั่นใจในความปลอดภัยของตัวเอง เวลานี้พวกเขาเห็นว่าหลานซวนอยู่กำลังแตะที่กรอบป้องกันของความพิโรธของพระเจ้าทำให้ทั้งสองคนตกใจทันที เหมิงเฟยกล่าวว่าเจ้ากำลังทำอะไรอยู่ หลานซวนอยู่กล่าวว่าท่านผู้อาวุโสเราเปิดสิ่งนี้ได้อย่างไรข้าจะเก็บความพิโรธของพระเจ้าสามสิบหกอันนี้ ท่านไม่ต้องกังวลแหวนแห่งโชคชะตาของข้ามีพื้นที่ภายมากพอที่จะเก็บทั้งหมดนี้ด้วยความปลอดภัย นี่เจ้าวางแผนที่จะเอาทั้งหมดออกไปงั้นเหรอถังเหมามองเขาอย่างตกตะลึง ท่านไม่ได้ให้ข้าทั้งหมดงั้นเหรอหลานซวนอยู่ก็สับสนเช่นกัน มุมปากของเหมิงเฟยกระตุกและเขาก็พยายามยับยั้งแรงกระตุ้นที่จะซัดเด็กคนนี้ออกไป เจ้ากล้าดียังไงมาบอกว่าข้าจะมอบทั้งหมดนี้ให้เจ้าเจ้ารู้มูลค่าของสิ่งนี้ไหมเจ้าจะเอามันไประเบิดดาวเคราะห์บ้านเกิดของเจ้าหรือไงถึงจะเอามันไปทั้งหมด เจ้าสามารถหยิบไปได้เพียงหนึ่งชิ้นเท่านั้น มันน้อยเกินไปหรือเปล่าถ้าข้าเจอศัตรูที่แข็งแกร่งหลายคนติดต่อกันละหลานซวนอยู่กระพริบตาเอาละให้ข้าสิบชิ้นก็แล้วกันข้าสัญญาว่าจะไม่ใช้พวกมันง่ายๆถ้าไม่จำเป็นถึงชีวิต อย่าฝันเลยทั้งเหมาอดไม่ได้ที่จะปัดมือของหลานซวนอยู่บนกรอบป้องกันออกไป หลานซวนอยู่ขมวดคิ้วเล็กน้อยแล้วพูดว่าแล้วถ้าข้าใช้ไปแล้ว ก็จะไม่มีสำรองไว้นะห้าชิ้นละกันห้าชิ้นก็กำลังดีนะคิดว่าห้าชิ้น ก็น่าจะเพียงพอแล้ว ในระหว่างที่เราไปฝึกทหาร ทันใดนั้นเหมิงเฟยก็รู้สึกเริ่มเข้าใจคำพูดของถังเหมาในตอนนั้นแล้ว และรีบพูดว่าส่วนอยู่มีบางอย่างที่เจ้าต้องเข้าใจก่อนเราพาเจ้ามาที่คลังแสงต้องห้ามนี้และอนุญาตให้เจ้านำมันไปได้ไม่ใช่เพื่อให้เจ้าฆ่าใครด้วยสิ่งนี้เราอยากให้เจ้าเก็บไว้ใช้เพื่อปกป้องชีวิตของเจ้าและเพื่อนๆและใช้เป็นยันป้องกันจากคนรอบข้าง ครับเข้าใจแล้วท่านผู้อาวุโสงั้นข้าจะเอาไปสามชิ้นอย่างน้อยต้องสามชิ้น แล้วคราวนี้เราไม่รู้ด้วยซ้ำว่าจะไปที่ไหนต้องใช้เวลานานแค่ไหนหลานซวนอยู่กระพริบตาโตคราวนี้ไม่มีอาจารย์นาน่าติดตามไปเพื่อคอยปกป้องข้าข้าต้องพึ่งพาตัวเองในทุกสิ่ง ข้านำข่าวสำคัญเช่นนี้กลับมาในครั้งที่แล้วในกรณีของแกเล็กซี่หลงหมาเมื่อเทียนหลงพบว่าข้ายังไม่ตาย เขาอาจจะมาฆ่าข้าทันทีก็ได้พวกท่านก็อนุญาตให้ข้าหนีได้เพียงครั้งเดียวเท่านั้นข้าเกรงว่ามันจะไม่เพียงพอ เหมิงเฟยหลับตาลังเลอยู่พักหนึ่งแล้วพูดว่าเอาละสามก็สาม ขอบคุณครับท่านผู้อาวุโสหลานซวนอยู่ดีใจมากจากนั้นภายใต้การจ้องมองของเหมิงเฟยและถังเหมาเขาก็เดินไปที่โต๊ะโลหะอีกตัวที่อยู่ข้างๆเขาแล้วของที่โต๊ะถัดไป นี่คืออะไร ถังเหมาและเหมิงเฟยมองหน้ากันและถังเหมาก็พูดว่าอะไรอีกละทีนี้ความพิโรธของพระเจ้ายังไม่เพียงพอสำหรับเจ้าอีกหรือ หลานซวนอยู่กล่าวด้วยใบหน้าที่ไร้เดียงสาเมื่อครู่นี้ท่านกล่าวว่าความพิโรธของพระเจ้านั้นเป็นอาวุธที่สำนักถังของเราพัฒนาขึ้นเมื่อหลายพันปีก่อน มันจะต้องอ่อนแอที่สุดที่นี่สินะความพิโรธของพระเจ้าไม่สามารถแสดงพลังที่แท้จริงของอาวุธสำนักถังของเราได้เลยมีอาวุธต้องห้ามมากมายที่สร้างขึ้นหลังจากนั้นแน่นอน ผู้อาวุโสท่านจะไม่แนะนำพวกมันให้ข้ารู้จักหน่อยงั้นเหรออย่างแย่ที่สุดข้าจะขอแบบละนิดละหน่อยก็ได้ท่านคิดว่าไง ออกไปเลยเหมิงเฟยและถังเหมาพูดเกือบจะพร้อมเพรียงกัน ครึ่งชั่วโมงต่อมาหลานซวนอยู่ยืนอยู่อย่างหดหู่ที่ด้านนอกประตูสำนักงานใหญ่ของสำนักถังและแตะจมูกของเขา ขี้เหนียวจริงๆมันไม่ได้มากมายอะไรสักนิดเลยเขาถึงกับไล่ข้าออกมาด้วยซ้ำใช่แล้วเขาถูกไล่ออกมา เหมิงเฟยและถังเหมาไม่ได้โกรธเคืองใครมานานแค่ไหนแล้วพวกเขาถึงกับขับไล่เขาออกไปในความเป็นจริงพวกเขารู้สึกถึงอันตรายที่แผ่ออกมาจากหลานซวนหยู เนื่องจากทราบถึงตัวตนของหลานซวนหยูเหมิงเฟยจึงได้พูดคุยกับถังเหมาว่าเขาได้รับการพิจารณาให้สืบทอดตำแหน่งปรมาจารย์หอโต้หลัวในอนาคตหรือไม่ เมื่อหลานซวนหยูเติบโตขึ้นและมีพลังจริงๆเราจะใช้สิ่งนี้เพื่อแข่งขันกับโรงเรียนสื่อไหลเค่อสำหรับการชิงตัวเขามา
โปรดติดตามตอนต่อไป ขอบคุณมากครับไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้า